ริงๆแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องเชื่อผม
ค่ะ
แต่ถ้าอยากจะให้ข้าวเหมือนผม ลองดูครับพี่น้องครับ ผมชื่อมานพครับนามสกุลทศพร เป็นประธานสปกคือศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ
ค่ะ
ต้นแบบของอำเภอเมืองกาญจนบุรีครับ
ค่ะ
ข้าวแข็งแรง
ค่ะ
โรคพืชก็น้อย
ค่ะ
แมลงก็น้อย ต้นข้าวแตกกอดี
ค่ะ
ผลผลิตสูงแล้วท่านจะเอาอะไรอีกในเมื่อการลดต้นทุนมันไม่ได้ถึงที่ท่านคิดเลย
ค่ะมันก็ ใช่ ใช่เนาะเพราะ
แค่นี้มันน่าจะพอใจไหมล่ะ
มันก็ top ที่สุดแล้วคุณลุงสังเกตว่าข้าวคุณลุงเป็นยังไงคะ
เริ่มแตกกอไวขึ้นดีขึ้น
โอ้ รู้สึกแตกกอเร็วขึ้น
ใช่
ใช่ไหมคะขยายกอดี
แล้วหลังจากนั้น
ค่ะ
ไม่ได้ฉีดอะไรอีกเลย
3 ครั้ง
3 ครั้ง
แต่ขอบอกว่าข้าวคุณลุงเนี่ยนะคะ
ฉีดสองแค่หนึ่ง
อ๋อรวงดีมากรวงยาวแล้วเมล็ดเต่งเมล็ดใหญ่มีภาพให้ดูนะคะว่าข้าวของคุณลุงที่ฉีดนุชฟอร์ไลฟ์คือแปลงเนี่ยใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไม่ใช่ว่าเราจะชมกันเองนะคะแต่เรามีหลักฐานฟ้องด้วยภาพเลยนะคะค่ะ
ครับอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ ค่ะว่า ค่ะ
ผมพูดไม่ต้องเชื่อผม
ค่ะ ค่ะ
แต่ท่านต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วท่านจะรู้ว่าอันนี้มันจริง
คุณลุงคะฉีดนุชฟอร์ไลฟ์แปลงข้าวแปลงนาแปลงนี้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ตั้งแต่เริ่มแรกคือสวยมาตั้งแต่แรกแตกกอดี
ใช่ ใช่เสมอเป๊ะมาตลอด
เสมอเสมอเป๊ะ
แต่ลืมบอก
ค่ะ
แฟนๆไปนิดหนึ่งว่า
ว่า
อันนี้คือแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์
โอ้นี่คือทำเมล็ดพันธุ์เลย
ใช่ครับเมื่อเม็ดเต็มข้าวเม็ดเต็มนะครับแป้งเต็มงอกก็โต
เนาะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ก็แสดงว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่ดีเลยเนาะ
เป็นพันธุ์ข้าวที่ดีถ้าเกษตรกรเปิดใจนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับสิ่งดีๆจะมาหาท่านได้
อืม เนาะ